อันการมอง จ้องแง่ดี นี้มิร้าย ต่างก็ให้ ใช้มอง ของจริงแท้ ถ้าหัวเราเขามี นี้รีบแก้ ไม่งั้นแพ้ แก่ลง งงข้ามชาติ โลกโชว์เขียน เรียนโม้ โชว์เสี้ยนหนาม พยายาม ตามแบบ แอบอ้างเขา เมาอย่างนี้ ดีอย่างนั้น ปั่นหวังเอา จนหลงเงา เอาเงินตรา มาทำวุ่น จ้องจับผิด คิดดีมีหลักการ ใบสั่งศาลท่านให้ ไปนำจับ กับบุคคล ปล้นชิงตี จี้ตามผับ นำมาปรับ จับเข้าคุก รูดสักคืน อย่าลุ่มหลง ทรงรูปกาย ชายหรือหญิง ให้เห็นจริงสิ่งปฏิกูลมูลเน่าเหม็น ต้องขับถ่ายไหลออกนอกเช้าเย็น ผู้ใดเห็นเป็นปัญญาหาหลงเอ่ย อันว่าผู้ ขู่ชักดาบ งาบของฟรี มักจะมีดีลูบคม ข่มคมดาบ จึงสามารถฟาดคน จนราบคาบ แต่มิอาจคาบฝักดาบ งาบไว้เอ่ย อันความโลภโทษมาก หากไม่คิด มักจะผิดศีลธรรม กรรมไม่ดี ที่เป็นเสือเชื้อสิงห์ ชิงปล้นตี เพราะใจมีผีโลภะ กะสร้างกรรม หากมีผู้สู้นำทำแล้วขืน จะต้องฝืน คลื่นกระแสแก้ไม่ผิด โดยเฉพาะเกาะไว้ใจใกล้แนบชิด คิดสักนิด ติดคอ ส่อม้วยเอย อันว่าขี้นี้มีที่ตามตัว มีขี้หัวมัวขี้ตามาขี้หู ทั้งขี้มูก คูดปากมากน่าดู ถึงจะถู ดูถลอกออกยากเอย มรดก ตกทอด ยอดแห่งธรรม ผู้ใดนำคำศาสดามาสอนใจ ใช้สติตริตรองส่องภายใน จักพ้นภัยไร้มลทินสิ้นเวรเอย เป็นดาวรุ่งพุ่งตอนก่อนรุ่งสาง บอกช่องทางข้างหน้าอย่าตื่นสาย ให้เตรียมของต้องกินใช้ ไว้ซื้อขาย เพื่อจับจ่ายหายร้อนตอนไม่มี ครั้นต่อหน้าว่ามาพลับกลับให้หลัง นั่นอู้ดังดังตะโกโชเน่าเหม็น ทะลวงกลิ่นหมิ่นคน จนคอเอ็น นอนโลงเย็นเข็นเข้าเตา เผาเมรุพัง ผ่านกักตัวกลัวโควิด ขวิดรายวัน ไม่ว่าฉันนั้นหรือเธอ เด้อผิดกฎ บ่กำหนด ลดทำตาม ยามรัฐงด รวมทั้งลดกฎเคอร์ฟิวหิวจนลืม ไม่ให้ตามถามหาอย่าสร้างกรรม อย่าได้ทำ นำคนล้นตะราง เพื่อหวังเอาเข้ากระเป๋า เคล้าเรือนร่าง ร้องครวญคราง ย่างทั้งเป็น เห็นเต็มโลก อย่าทำตนจนระอาพาลมเสีย เพราะชอบเชื่อ เชียร์ปรุงแต่ง แห่งฟุ้งซ่าน ถ้าท่านปิดคิดปรุงแต่งแหล่งมารพาล จิตเบิกบานท่านสุขสมรมดีเอ่ย พอมีเงินเพิ่นเว้าดังฟังหนวกหู พอกินหมูหมู่เพื่อนเวียนมาหา พอทำตัวมั่วหลงดงกามา พอหมดท่าหมาเดินฉากขากเสียงดัง กดไลค์หนุนคุณเพื่อน เขียนคอมเมนต์ เป็นความเห็นเช่นได้ใช้พื้นที่ ส่งความสุขยุคผ่านไลฟ์สบายดี สุดเปรมปรีมีโซเชียลเขียนทักเอ่ย อันความทุกข์ยุครีบบีบหัวใจ จงอย่าได้ใฝ่หามาประดับ ให้เราจับปรับคลื่นใจไม่ต้อนรับ ทุกข์ระงับจับมันวางช่างหัวมัน บุญอันโจรปล้นไปไหนไม่ได้ ต่อให้ใช้ไม้แข็งแรงออกขู่ จับกระชากลากหูถูยังอยู่ ไม่เชื่อดูอยู่ภายในใจอิ่มบุญ หมาที่เห่าเฝ้าบ้านมารเกลียดปาก เพราะมันยาก อยากขโมยโดยหมาเห็น มันจึงโอดโคตรซวยห่วยกรรมเวร เช้ารำเค็ญเย็นค่ำมืดฝืดเคืองเอ่ย อันอารมณ์บ่มหึงถึงอาจตาย หากหญิงชายใครมีตีปี่บ่น ลมพายุรุนแรงแฝงหลบพ้น ลมปากคนพ้นยากมากหมุนวน เป็นผู้ดีมีดีที่ความพร้อม จิตนอบน้อมย่อมเมตตา พาสุขี ใครเขาว่าด่ามาหายินดี เพราะท่านมี ดีหลักธรรมค้ำใจเอ่ย ตุ๊กตามาขน คนนั่งหน้า คอยแต่ท่าพาจนขนออกใช้ ทั้งเป็นผู้ ลู่ธรรมช้ำชอกใจ โปรดอย่าได้ใกล้ชิด คิดระวัง หมู่มนุษย์ ยุคกลายพันธุ์นั้นมีแน่ เริ่มตั้งแต่แม่บทศีลสิ้นสาบสูญ ลิงหางกุด จุดลายคล้ายการ์ตูน เข้าบวกคูณพูนเพิ่มเติมเชื้อเอ่ย ตัวทำดีนี้มิเท่าเขานั้นเลว ระดับเหวเปลวไฟใช่ไม่เห็น ถึงเขามีมิอาจเท่าเรานั้นเป็น ใจสุขเย็นเป็นอยู่กับปรับใจเอ่ย เหยื่อยามแก่แส่หากรรมทำเสียท่า ควรเข้ามาหาวัด หัดปลงบ้าง ยังเที่ยวขับจับหาพาขึ้นห้าง กลับไปสร้างทางนรก หมกกุจี การทำดีนี้เช่นเห็นถูกต้อง ปราชญ์เรียกร้องต้องทำดีมิจำกัด ถ้าคิดถูกพูดถูกผูกใจมัด สมควรหัดดัดทำดีที่ไม่เคย เมื่อเป็นผู้รู้งานการเร่งรีบ บีบอาชีพงีบไม่ลง ดงศักดิ์ศรี กี่การงานผ่านมามาก ยากร้องอี ไม่เคยมีหนีหรือถอย น้อยนิดเอย ใช้เล่ห์กล ขนคน จนงมงาย เพื่อซื้อขายใช้สอย คอยหอบขน ธุรกิจผิดศีลธรรมกรรมหลอกคน จะอับจนล้นโลกโทษลวงเอย อันเรือนชานบ้านช่องต้องดูแล ไม่สักแต่แค่อาศัยใช้หลับนอน อย่าประมาทมาดร้ายดับไฟก่อน จึงค่อยรอนจรจากบ้านท่านปลอดภัย มองเห็นควัน มวลพุ่งมุงฝาโลง ลุกแจ้งโพลงโยงใย ในเมรุ อันเป็นแหล่งแปลงสลายกายร่างผุ ไฟประทุผุไหม้ ให้สิ้นเอย ควรกำหนดปลดจิต ฤทธิ์ลุ่มหลง ให้ดิ่งตรงทรงปัญญาสัมมาเจ้า หยุดละโมบโลภหลงปลงน้อมเข้า เดินก้าวเท้าเฝ้ากำหนด ปลดอยากเอ่ย พูดจาตรงคงดีแท้แก้คิดนึก ไม่ต้องปึกถึกดักดาน ต้านเป่าหู จะได้รู้หมูหรือลิงสิงหรืองู ชูหัวขู่อยู่ฟ่อฟ่อก็รำคาญ อันว่ากรรมทำดีมีเลี่ยนล่อ อย่าไปท้อต่อบุคคล บ่นว่าเรา ให้ยึดหลักหักห้าม ข้ามหนักเบา เพราะที่เขาเอาล้อเลียนเขียนเปลี่ยนกรรม เป็นมนุษย์สุดดีมีทรัพย์ได้ วัยเด็กให้ใช้ศึกษาวิชาไว้ วัยกลางให้ใช้จับจ่าย ขายซื้อไป วัยแก่ให้ใช้ทำบุญอุ่นใจเอ่ย หามะม่วงช่วงหาว นาวขามโพ เป็นคำโอ้โชอุทานหวานมันเปรี้ยว ใครได้ชิมลิ้มรสมันพลันหน้าเบี้ยว ร้องว่าเสียวเขี้ยวฟันมันเป็นยา หากคำสอนกลอนผู้รู้ คู่เมตตา น้อมนำพามาฝึกหัด ดัดใจตนจะอยู่ดีมีสุขทุกปวงชน บรรลุผลพ้นอบายใกล้นิพพาน ให้ธรรมะนรชนโดนด่าว่า ยังดีกว่าค้าพรรวยสวยหล่อนา แค่คำพูดถูกใจให้หรรษา อนิจจาสาริกาพาหลงรัง ถึงเป็นผู้รู้น้อย ค่อยทนเรียน ค่อยพากเพียรเขียนอ่านการละนิด ก็สามารถคาดคิดจิตถูกผิด พาชีวิตจิตเข้าสู่ลู่เพียรเอย ผู้ชอบเมาเข้าหาขาจับกลุ่ม แล้วนั่งสุมชุมนินทาว่าเสียหาย กับบุคคลตนมิชอบรอบข้างกาย ไม่เคยอายคลายกิเลสเหตุอิจฉา สิ่งไม่ดีนี้เป็นขี้ผีขี้คร้าน มันหน้าด้านค้านทุกเรื่องเถียงไม่หยุด พอทำดีผีชั่วกลัวผมหลุด และกลัวคุดมุดปากลากไส้เอย